Future Skill แพลตฟอร์มแห่งการเรียนรู้ เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีก็มี จัดหนักจัดเต็มกับเรื่องครีเอทีฟ และที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยกับหมวด investment ที่จะมีอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ blockchain และ cryptocurrency อยู่ด้วยครับ หากเพื่อนๆเรียนจบคอร์ส ทาง Future Skill จะมีการมอบ Certificate เพื่อเป็นการยืนยันว่าเพื่อนๆได้ผ่านหลักสูตรแล้วด้วยครับ พิเศษสุด สามารถสมัครสมาชิกผ่านทางเพจ bitdroid ตามลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนะครับ เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมรีบสมัครก่อนที่มันจะหมดโปรโมชั่นนะครับ
อ่ะก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว bitdroid ทุกท่านกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยแอดโคมันยองนั่นเองครับ อ่าครับพอดีวันนี้แอดก็ได้มีการไปอ่านคอมเมนต์จากทางลูกเพจนะครับผมแอดก็เห็นบางคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์ว่าก็เดาไปเรื่อย ก็ อะไรประมาณนั้นนะครับเหมือนกับว่า การที่แอดใช้เทคนิคอลเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนการเดา ถ้าถูกก็ดีไปถ้าผิดก็ซ้ำเติมอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งตรงนี้แอดก็ต้องขอออกมาบอกก่อนเลยนะครับว่า สิ่งที่เพื่อนๆกำลังเข้าใจกันอยู่ตรงนี้เนี่ย มันคือต้องเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับสำหรับการใช้เทคนิคอลนะครับผม เราต้องบอกก่อนเลยว่าก็ใช่ครับการใช้เทคนิคอลเนี่ยมันก็เหมือนกับการทำนายหรือการเดาราคาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตถูกไหมครับแต่สิ่งที่แอดนำมาใช้ตรงนี้แอดไม่ได้นำมาบอกว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงหรือเพื่อนๆต้องซื้อตรงนี้หรือเพื่อนๆต้องขายตรงนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องที่เราจะนำเทคนิคอลต่างๆไปใช้สรุปแบบนั้นถูกไหมครับสิ่งที่เราจะได้มาจากการใช้เทคนิคอลในการดูกราฟดูเหรียญต่างๆเนี่ยมันคือการรับมือการดูวิธีการรับมือเมื่อมันไปถึงราคาต่างๆยกตัวอย่างเช่นราคามันขึ้นไปถึงตรงนี้เราควรที่จะปฏิบัติกับมันยังไงหรือราคาที่มันลงมาถึงจุดนี้เนี่ยเราควรที่จะมีแผนการที่จะรับมือยังไงตรงนี้เนี่ยเขาถึงเรียกว่าการใช้เทคนิคที่ถูกต้องนะครับผมไม่มี วิดีโอไหนหรือโพสต์ไหนนะครับที่แอดบอกว่า confirm ว่ามันจะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือมันจะลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะแอดไม่ใช่เจ้าของเงินหรือเจ้าของเหรียญเหรียญนั้นที่เพื่อนๆถืออยู่ถูกไหมครับ ซึ่งการจะซื้อหรือการจะขายและการตัดสินใจเนี่ยตรงจุดนั้นจะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำเองนะครับผมสิ่งที่แอดจะสามารถมอบให้ได้ก็มีเพียงแค่สามารถบอกได้ว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นเนี่ยตรงไหนที่แอดมองว่าโอเคมันอาจจะน่าขายแล้วและแนวรับแนวต้านถัดๆไปเนี่ยมันจะเป็นส่วนไหนต่อไปถูกไหมครับอันนี้คือสิ่งที่แอดสามารถบอกได้และสามารถนำ indicator ต่างๆที่แอดใช้เนี่ยมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับผมดังนั้นเนี่ยณส่วนนี้เนี่ยก็ต้องขอให้เข้าใจกันไว้ด้วยนะครับว่ามันเป็นมุมมองตรงนี้แอดอยากที่จะมาแชร์ความรู้เฉยๆแอดไม่ได้จะมาบอกว่าจะมาตัดสินใจให้เพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมี action แบบไหนนะครับผมดังนั้นก่อนที่จะดูก่อนที่จะอ่านหรือก่อนที่จะคอมเมนต์เนี่ยก็รบกวนใช้ความคิดและ หลักการและเหตุผลสักนิดหนึ่งก่อนที่จะคอมเมนต์นะครับผมซึ่งจริงมันก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับก็คือแอดก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกเพียงแต่ว่ามันอาจจะทำให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยที่เข้ามาอ่านเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่ดีและอาจจะมีการเข้าใจการใช้เทคนิคในทางที่ผิดไปได้นะครับผมตรงนี้แอดก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับผมก็สวดซะยาวเลยนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าไม่พูดก็ไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันก็จะมีมือใหม่หลายๆคนนะครับผมที่ยังไม่เข้าใจตรงนี้นะครับโอเคก็ขอให้เข้าใจกันไว้ด้วยนะครับผมดังนั้นเราก็มาเริ่มดูแนวโน้มของราคา bitcoin กันต่อเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าบนกราฟที่แอดใช้อยู่เนี่ยมันก็คือตัว Moon Phase ถูกไหมครับที่คลิปที่แล้วแล้วที่ผ่านๆมาเนี่ยแอดได้เคยมีการอธิบายไปแล้วว่าโอเคมันใช้ยังไงนะครับมันใช้ข้างขึ้นข้างแรมยังไงนะครับผมและอย่างที่ได้บอกไปเมื่อวานว่าตอนเช้าของวันนี้นะครับพระจันทร์เต็มดวงมันจะปรากฏขึ้นบนกราฟนะครับผมรวมถึงนะครับอย่างที่แอดได้บอกไปว่าสัญญาณซื้อจะมาก็ต่อเมื่อโซนเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีน้ำตาลนะครับผมดังนั้นเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าหลังจากปิดแท่งเมื่อเช้าและโซนได้ทำการเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับใครที่กล้าเสี่ยงและซื้อตอนที่ราคาปิดแท่งเมื่อเช้าก็น่าจะได้รับกำไรกันไปไม่มากก็น้อยถูกไหมครับถ้าดูจากตรงนี้ก็ประมาณ สองพัน สองพัน เหรียญโดยประมาณนะครับช่วงต่างของ บี ที ซี ตรงนี้หรือประมาณน่าจะสักประมาณเกือบเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับผมก็ตามนี้นะครับผมซึ่งแนวโน้มถัดจากนี้เนี่ยราคา บี ที ซี จะขึ้นหรือลงต่อเนี่ยก็สุดแล้วแต่ เขาเรียกว่าจริงๆก็อาจจะต้องรอฟังผลการประชุมของเฟดคืนนี้ด้วยซึ่งแอดเท่าที่ดูมาก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรที่ มากระทบกับราคาของคริปโต เพราะแอดคิดว่าเขาไม่น่าจะยังมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในนโยบายของเขานะครับผมแต่ตรงนี้ก็ ต้องบอกว่าเป็นคล้ายๆกับความคิดเห็นส่วนตัวของแอดนะครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลสรุปจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยแอดก็ยังไม่ทราบนะครับผมก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแอดก็คาดว่าราคา บี ที ซี ก็อาจจะมีแนวโน้มกลับตัวกลับขึ้นไปได้อีกนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามีการปรับลด คิว อี หรือมีการบอกส่งสัญญาณว่าโอเคอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการไว้ มันก็อาจจะส่งผลทำให้ราคาของ bitcoin ในคืนวันนี้หรือหลังตีสามเนี่ยมีโอกาสที่จะร่วงหล่นลงไปอีกนะครับผมโอเคนะครับผมก็จาก Moon Phase ตรงนี้ก็ตามนี้นะครับผมคร่าวๆนะครับผมทีนี้ถัดมานะครับก็อย่าลืมไปเปิดปฏิทินกันดู ถ้าใครอยากจะใช้ indicator ตัวนี้ต่อนะครับเพราะวันแรม สิบห้า ค่ำนะครับหรือวันที่จะเกิดพระจันทร์ดวงใหม่ที่เป็นดวงสีอ่อนตรงนี้นะครับ New Moon เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นวันที่ หก ตุลาคมนะครับผมก็รอติดตามชมกันอีกที ซึ่งตรงนั้นก็อย่างที่บอกไว้ว่าเป็นสัญญาณจุดสูงสุดของรอบนั้นๆนะครับผมซึ่งอาจจะส่งผลให้ราคามีโอกาสย่อตัวกลับลงมา และจะขึ้นหรือลงต่อในอนาคตก็สุดแล้วแต่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับก็จบกันไปสำหรับ Moon Phase นะครับผมเราก็มาดู indicator ตัวอื่นเพิ่มเติมกันอีกสักนิดละกันนะครับผมเพราะว่าอย่างที่แอดได้เคยสอนไปนะครับว่าการใช้ indicator เพียงตัวเดียวในการตัดสินใจที่จะเข้าซื้อหรือขายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงสูงอยู่ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เราเกิดอคติได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะไปใช้ indicator เพียงแค่ตัวเดียวในการดูตรงนี้นะครับผมแอดก็เลยอยากจะเสริมเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะครับผมอย่างเช่น indicator ตัวนี้คือ Bitcoin Log Growth Curve นะครับผมที่เมื่อวานแอดก็ใช้ไปวันนี้ก็ขอกลับมาใช้อีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นว่า อาจจะมีหลายๆคนเนี่ยที่ยังเข้าใจผิดๆอยู่อีกเช่นกันนะครับสำหรับ indicator ตัวนี้แอดได้บอกไว้ว่า ต้องรอแท่งสัปดาห์ปิด confirm หลุดเส้น bear signal ตรงนี้แอดถึงจะบอกว่าเรากลับเข้าสู่ตลาดหมี ดังนั้นวันนี้ ยังไม่ใช่วันที่เป็นวันปิดแท่งสัปดาห์ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยแอดก็เลยยังไม่ขอ confirm ว่าเรากลับเข้าสู่ตลาดหมี เพราะฉะนั้นเราก็จะรอชมกันต่อไปในวันที่เหลือของสัปดาห์ว่าราคา bitcoin จะสามารถที่จะ break กลับขึ้นมาเหนือเส้น bear signal ได้หรือไม่กันอีกทีนะครับผมโอเค ตรงนี้ก็ขอให้ทราบกันไว้ด้วยนะครับดังนั้นแนวต้านตอนนี้ของสัปดาห์นี้เนี่ยอย่างที่บอกไปก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย เหรียญนะครับผมสำหรับการที่เราจะมุดออกจากความเสี่ยงที่จะกลับไปสู่ตลาดหมีตรงนี้นะครับผมทีนี้ Bitcoin Log Growth Curve ก็จบลงไปนะครับผมเราก็มาดูเส้น Moving Average ต่างๆ ต่อนะครับผม <coughs> สักครู่นะครับ อ่า ก็จะใช้เหมือนเดิมนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เส้น moving average ห้าสิบ วัน moving average สองร้อย วัน และสุดท้ายเส้น moving average ยี่สิบ สัปดาห์นะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวแอดขอเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วกันเป็น moving average ห้าสิบ สัปดาห์ เนื่องจากว่าเราก็มีโอกาสที่จะลงมาสัมผัสถ้าเกิดเรากลับไปสู่ตลาดหมีนะครับผม อ่า เป็นเส้นสีม่วงแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขอดูใน time frame weekly เพราะว่าไม่งั้นกราฟมันจะไม่ไม่ต่อเส้นไปนะครับ อาจจะมองไม่ชัดนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับเพื่อนๆก็คือ จริงๆแอดก็ได้บอกไปแล้วแหละเมื่อวาน แต่วันนี้ขอมาย้ำเตือนกันอีกครั้งแล้วกันนะครับ มาอัปเดตกันอีกครั้งว่าตอนนี้เราเป็นยังไงนะครับผม อ่ะโอเค ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าเมื่อกี้นะครับ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย เหรียญเป็นแนวต้านที่เราจะหลุดจาก ตลาดหมีถูกไหมครับ ซึ่งจะ confirm ในวันจันทร์หน้า ทีนี้แนวต้านที่เราจะกลับไปเป็นตลาดกระทิงแบบแรงๆอีกครั้งนึงเนี่ยแอดมองว่ายังไงเราก็ต้อง ให้แท่ง daily สักแท่งหนึ่งนะครับผมปิดเหนือเส้น moving average สองร้อย วัน ตรงนี้นะครับเป็นแท่ง daily นะครับ อย่าสับสนนะครับ ถ้าเราใช้เส้น moving average เป็น time frame daily เราก็ต้องดูที่แท่ง daily ถ้าเราใช้ moving average เป็น weekly เราก็ต้องรอ confirm ปิด weekly นะครับผมตรงนี้ก็ต้องให้เข้าใจกันไว้ด้วยนะครับว่ามันต้องใช้อย่างนี้นะครับผมโอเค ก็คืออย่างแรกเลยนะครับ คือราคาที่ลงมาตรงนี้เนี่ยมันปิดยังไม่มีการหลุดเส้น moving average ยี่สิบ สัปดาห์ถูกไหมครับ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ยังไม่ได้ปิดสัปดาห์ด้วยดังนั้นเราก็จะรอ confirm วันจันทร์หน้ากันอีกทีว่ามันจะหลุดไหม ซึ่งถ้ามันไม่หลุดเนี่ยก็ถือว่าดีเลย เพราะว่าเป็นการกลับมา retest เส้น moving average ยี่สิบ สัปดาห์อีกรอบหนึ่ง และมีโอกาสที่จะกลับราคากลับตัวขึ้นไปเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้ เหมือนที่เกิดขึ้นใน bull run ครั้งก่อนๆของปีก่อนๆนะครับผมอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่ามันผิดทางเกิดปิดหลุดเส้น moving average ยี่สิบ สัปดาห์ลงมาเนี่ยเส้น moving average เส้นสีม่วง ห้าสิบ สัปดาห์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวรับที่สำคัญถัดไปนะครับ แต่ว่าก็ต้องขอบอกก่อนว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเราปิดหลุดลงมาในวันจันทร์หน้าเนี่ยมันก็ถือว่าเรากลับเข้าสู่ตลาดหมีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นที่ว่าเป็นเส้นสำคัญตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะรับไม่อยู่เช่นกันนะครับ ซึ่งราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย เหรียญโดยประมาณนะครับผมก็ต้องระวังกันไว้ให้ดีนะครับผมซึ่งแอดขอแนะนำนะครับไม่ใช่การแนะนำการลงทุนแต่แอดขอเหมือนกับว่าให้ความคิดเห็นกับเพื่อนๆว่า ถ้าเกิดว่ามันปิดหลุดเส้น bear signal ในวันจันทร์หน้านะครับที่ สี่หมื่น เท่าไหร่วะเมื่อกี้ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย นะครับผมแอดก็แนะนำว่าควรที่จะ stop loss นะครับผมหรือ stop loss บางส่วนออกไปก่อนนะครับผมเพื่อที่จะลดความเสี่ยงของพอร์ต เพราะราคามีโอกาสที่จะลงมาแตะที่ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย หรืออาจจะต่ำกว่านั้นได้อีกนะครับผมตรงนี้ก็ต้องระวังกันไว้ด้วยนะครับทีนี้ ถ้าจะให้ชัดเจนมากขึ้นนอกจากเส้น moving average ตรงนี้แล้วนะครับผม เราก็จะมาตีเส้น Fibonacci เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมเพื่อที่จะดู แนวรับและแนวต้านในอนาคตที่จะเกิดขึ้นให้แม่นยำมากขึ้นนะครับผม สักครู่นะครับขอปรับนิดหนึ่งนะครับผม กดมันทุกเส้นเลยแล้วกันนะครับ จะได้เห็นให้หมดเลย อ่านึงนะครับ สามเก้าสองจุดแปดเจ็ด โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่า จากการลากเส้นออกมาตรงนี้นะครับผมอ่า แป๊บหนึ่งนะครับ ขอขยายกราฟนิดหนึ่งอ่าโอเค แนวรับ ระหว่างเส้น moving average ยี่สิบ สัปดาห์กับ ห้าสิบ สัปดาห์เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันกับโซนสีแดงตรงนี้นะครับ ระหว่างฟิโบนัชชี สองจุดสี่หนึ่งสี่ ถึง สองจุดสองเจ็ดสอง นะครับผมก็จะอยู่ที่โซนประมาณแถวๆนี้นะครับผมไม่ไม่หนีห่างกันมาก เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเส้นนี้มันก็จะมีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับผมรวมถึงเส้นนี้ก็อาจจะต่ำลง เพราะฉะนั้นเนี่ยแถวๆเนี่ยแถวๆสามหมื่นเก้าพัน อะไรแถวๆเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นแนวรับที่สำคัญในระดับหนึ่งนะครับผมซึ่งแนวรับถัดมามันก็จะเห็นว่ามันจะเป็น สามหมื่นห้าพัน และสุดท้ายมันจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งที่สุดของ Golden Ratio ที่แถวๆสองหมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับผมที่บูไอตอนตลาดหมีคราวที่แล้วเนี่ยเราลงมาสัมผัสถึงเกือบเกือบสามรอบ หรือจะเรียกว่า สาม รอบก็ได้ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยถึงแต่มันก็ใกล้เคียงถูกไหมครับมีไส้ลงมาสัมผัสถึง สาม รอบแล้วก็ดีดกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมี pattern คล้ายๆแบบเดิมนะครับผมเราก็อาจจะมีโอกาสที่จะเกิด การดิ่งทิ้งดิ่งลงมาถ้าเรากลับสู่ตลาดหมีนะครับเราก็อาจจะทิ้งดิ่งลงมาที่ สองหมื่นเก้าพัน เหรียญอีกรอบก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับผมแต่ตอนนี้เรายังไม่คงไม่มองถึงขนาดนั้นกันแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเรายังไม่ confirm ว่าเรากลับเข้าสู่ตลาดนี้ถูกไหมครับเรายังมีโอกาสที่จะกลับตัวและกลับไปเป็นตลาดกระทิงแรงๆได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะอย่างที่แอดได้บอกไปนะครับว่าในเดือนกันยายนส่วนใหญ่นะครับเราจะกลับลงมา test ที่เส้น moving average ยี่สิบ สัปดาห์ก่อนที่เราจะมีการขึ้นแรงๆเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ยังอยู่ในปัจจัยที่แอดยังมีมุมมองแบบนั้นอยู่นะครับยังไม่มีมุมมองที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับผมก็ต้องฝากเอาไว้นะครับว่า ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงเลือกทางของ bitcoin อยู่นะครับผมดังนั้นแอดก็คงยัง confirm อะไรไม่ได้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่าเมื่อกี้จริงๆแอดนึกอะไรออกขึ้นมาได้นิดนึงแต่ว่าแอดลืมไปละอ่าโอเคจำได้ละโอเคก็ เห็นว่ามีเอ้ยโทษทีครับเห็นว่ามีหลายๆที่บอกว่าจะเกิดเอ่อมีโอกาสจะเกิด dead cross ถูกไหมครับซึ่งแอดก็ยังมองไม่เห็นโอกาสนั้นนะครับว่ามันจะเกิด dead cross แต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเราเพิ่งเกิด golden cross ขึ้นมาเองและแนวโน้มของราคาก็ยังไม่ได้มีมีแนวโน้มว่ามันแบบมันจะลงไปอ่ะเพราะฉะนั้น มันต้องมีการลงที่แรงกว่านี้ dead cross จากเส้น moving average ถึงจะมีโอกาสเกิดนะครับผมหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันอาจจะเกิดที่เส้น exponential moving average หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวแอดให้ดูนะครับว่ามันก็ไม่ได้ใกล้เคียงนะครับ อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ มันก็ยังไม่ใกล้เคียงนะครับ ถูกไหมครับ ถึงมันจะดูเหมือนกับว่าเริ่มหักหัวแล้ว แต่ว่า มันยังอีกนานนะครับผมเพื่อนๆก็เห็นไหมครับว่ามันแบบว่า slope มันก็ค่อนข้างที่จะต่ำแบบว่าต่ำลงก็จริง แต่ว่ามันมันแบบว่า ต้องเรียกว่าต่ำลงแบบนิดเดียวอะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลองลากเส้นประมาณดูนะครับ สมมุติว่าราคามีแนวโน้มที่จะเป็น sideway down ลงไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมอ่ะเราก็ลองประมาณดูนะครับ ประมาณแบบหยาบๆดิบๆอย่างนี้เลยเนี่ยแหละอ่ะ ประมาณนี้เนาะความชันมันก็น่าจะชันประมาณนี้ถูกไหมครับ และเส้นสีขาวนะครับ เพื่อนๆเห็นว่ามันเป็นแทบจะเป็นเส้นตรงเลยนะครับผม อ่ะ เอ่อ เห็นไหมครับว่า ยันเดือนตุลาเนี่ย มันก็ยังดูเหมือนไม่มีแนวโน้มจะตัดถูกไหมครับ อ่า ต้นเดือนตุลา อ่ะ โอเค แนวโน้มที่มีโอกาสนะครับ สมมุติว่าราคายังมีเทรนเป็น sideway down อย่างนี้อยู่นะครับผม แนวโน้มที่มีโอกาสจะเกิด dead cross จากเส้น exponential moving average เนี่ย มันจะอยู่ที่แถวๆสิบเจ็ด ตุลาคม หรือแถวๆกลางเดือนตุลาคมนะครับผม ซึ่งยังเหลือเวลาอีกตั้งเกือบ หนึ่ง เดือนนะครับผม และมันก็อาจจะไม่เกิดก็ได้นะครับผม ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่หยิบประเด็นเรื่องการจะเกิด dead cross อีกครั้งขึ้นมาณตอนนี้ แอดมองว่ามันยังค่อนข้างที่จะเร็วเกินไปนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แอดขอยังไม่เอ่อยังไม่พูดถึงมันไปมากกว่านี้แล้วกันนะครับผมก็ รอแล้วกัน รอเราเข้าสู่เดือนตุลาคมกันก่อน แล้วเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ ถึงแนวโน้มของราคาตรงนี้ของเส้น exponential moving average ตรงนี้ว่ามันจะเกิดการกลับตัวไหม เพราะว่าเส้น exponential moving average อย่างที่แอดเคยสอนไปว่ามันจะคิด ค่าเฉลี่ยของราคาณปัจจุบัน ให้น้ำหนักสูงกว่าราคาที่ผ่านมาในอดีตนะครับผม ดังนั้นถ้าเกิดว่าราคาณปัจจุบันเกิดมีการเล่นกลับขึ้นไปแรงๆ เส้นตรงนี้ความชันมันก็จะอาจจะโค้งกลับขึ้นก็ได้นะครับในอนาคต เพราะฉะนั้นตรงนี้แอดก็เลยยังไม่ขอพูดถึงไปมากกว่านี้แล้วกันนะครับผม ดังนั้นวันนี้ก็ประมาณนี้ประประมาณนี้แล้วกันนะครับผมว่าแนวโน้มของราคามันน่าจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับผมอ่ะสุดท้ายแถมให้แล้วกันว่าเรามาดูกราฟของ อ่าเดือนหน่อยแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผม <coughs> เอ่อจากที่แอดสังเกตนะครับ ถ้าดูจากกราฟของเดือนนะ อย่างแรกเลยนะครับ เราไม่ได้ทำ lower low แต่อย่างใดการลงมาตรงนี้ถูกไหมครับของเดือนกันยายนอ่ะและอีกอย่างหนึ่งคือเรามีการทำ higher high ด้วย แม้ราคาปิดจะเป็นแท่งแดงก็ตาม แปลว่าสัญญาณที่จะเป็นสัญญาณกลับตัวเป็นขาลงหลังจากขึ้นมาสองแท่งยังไม่เกิดขึ้นนะครับผม มันควรจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อใด เมื่อมีการทำ low ต่ำกว่าเดิมถูกไหมครับ รวมถึงยิ่ง confirm ได้หนักเมื่อมีการปิด low กว่าเดิมนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ ราคาที่น่าจะเป็นตัวตัดสินสำหรับแท่งเดือนนะครับผม อ่า ก็น่าจะอยู่ที่ราคาปิดของเดือนที่แล้วถูกไหมครับว่าไอ้ราคาเปิดของเดือนที่แล้วถูกไหมครับว่าเราไม่ควรที่จะปิดต่ำกว่าราคาเปิดของเดือนที่แล้วนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นราคาตรงนี้มันอยู่ที่แถวๆ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเดือนกันยายนเดือนนี้เนี่ยเอาตรงๆนะครับว่าเราไม่ควรที่จะปิดต่ำกว่า สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เหรียญมิเช่นนั้นอย่างที่บอกนะครับนอกจากจะเป็นเส้น bear signal โดนทะลุลงมาด้วยแล้วเนี่ยยังเป็นการ confirm ว่าแท่งเดือนของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแสดงถึงความเป็นหมีมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็รอติดตามชมนะครับเหลืออีกแค่ประมาณ แปดถึงเก้า วันเท่านั้นนะครับก็อดทนอดใจรอกันอีกนิดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาย long หรือสาย short หรือสายถือยาวก็ตามนะครับผมเราก็คาดว่าใกล้จะได้ข้อสรุปแล้วว่าราคา บี ที ซี สรุปแล้วเนี่ย มันจะมีทิศทางเป็นแบบไหนนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้แอดขอจากลาเพียงเท่านี้สวัสดีทุกคนนะครับผม